การลื่นด้วย
อ๋อเอาใบไม้ไปโปะเพิ่ม
เออให้ให้คนน้อยลง
แล้วก็ทีนี้ ทำความสะอาดถากหญ้า
เพื่อให้ยุงต่างๆมัน หนีแล้วก็ทำให้มันเมามันมึนได้ทุกคน
ทุกอย่างปกติผมก็เดินทางกลับมัน
เฮ้ย จับกล้องดิ
ผมจุดไหนอย่าเพิ่งขึ้นมาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้โจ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 
Yebo gepo ke nala ya pia e
เท่าไหร่
ge long je
เท่าไหร่
u ge long je
เปิ้ลหัวมา คุณเดี๋ยวนี้กี้
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาลุง
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวนี้กี้ อย่า เราเอาไปใช้ข้าจุดอยู่นะทุกคนนะ
yo yo
เฮ้ยยายเขาไม่ให้สมิงไง
yo ge
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่เราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับ
วันนี้มากันที่ห้างน้องตั้ม
เป็นแค่ก็เรียกได้เรียกว่าแค่ดีกว่า
อ่ะ แค่น้องตั้มดีกว่า
อืม
เป็นแค่ซึ่งผมเห็นในคลิปน้องตั้มบอกว่ามาทำความสะอาดเนื้อมาเปลี่ยนหลังคาผมไม่รู้
ใช่แล้วก็มาทำพื้นที่ข้างๆเหมือนน้องเต้
ก็ เห็นตั้มบอกว่าเจออะไรอะพวกโจรเหรอ
ใช่เพราะว่ากระต๊อบแบบน้องตั้มมีแผนจะทำการปลูกพวกของกินพวกพืชผักข้างๆด้วยแต่ว่าน้องตั้มมาเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเจอพวกหัวขโมยที่เป็นโจรในป่าหรือเปล่าหรือว่าพวกเด็กหมู่บ้านมาขโมยของน้องตั้มผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม อืมอืม
เราก็เลยเข้ามาดูว่า เด็กคนนั้นคือใคร
จะโผล่มาอีกไหม
คนที่ขโมยของคือใครกันแน่
วันนี้ตั้มไม่มาเพราะว่าตั้มบอกว่าฝากผมมาดูให้หน่อยผมก็ใหญ่เข้ามาดูให้ผมทีนะว่าเออจะมีใครเข้ามาขโมยของหรือเปล่ากลัวจะเข้ามาพักผ่อนแล้วทำลายบ้านอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพราะว่าแกตั้งใจสร้างมากเลย
ก็เลย โอเคผมเข้ามาให้น้องตั้มก็คือเข้ามาดูด้วยว่าจะมีพวกไอ้โจรขโมยขโมยอะไรอีกปะ
อืม
ก็นั่นแหละ ช่วยกันทุกคนต่างคนต่างช่วยกันโอเคชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมสองคนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมไปเดินทางกัน ครับผมเราจะ ไปแคร่น้องตั้มกัน
น้องตั้มทำความสะอาดคือ
ต้องขอโทษตั้มด้วยที่วันที่ตั้มมาเราไม่ได้มาช่วย
มาก
เราก็ยุ่งเหมือนกันเราก็ติดติดงานของเราเหมือนกัน
ลูกเราลองโคตรพอเลยอะ
อืมเสียงดีมาก
โอ้ ไฟร้อนจัด อารมณ์โคตรดี
ไป ก็ขอถ่ายแบบเรียวๆแบบยาวๆไปทุกคนนะเพราะว่า เรา ไม่อยากเปิดปิดบ่อยๆเพราะเดินเดินไปแป๊บนึงก็ถึงอ่ะ นกทักเหรอเสียงเพราะมากเลย
ตอนแรกไม่ร้องนะแต่ว่าเดินมาทางนี้เริ่มร้อง
ใช่ตอนแรกไม่ร้อง
มันเจอคนหรือเปล่าตื่นตื่นคนหรือเปล่า
โอ้โหเพราะมาก
อากาศเย็นในวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะพี่
แล้วก็ยุงเยอะมากฝนตก
ชุ่มเยอะจริง นี่ร้อนน้ำยังไม่แห้งนะ ยังมีฝนตกข้างบนอยู่
มันเป็นน้ำค้างไง
มันสะสมมาข้างล่างนี้นะฝนตกข้างบนนะ
ใช่
เฮ้ยอากาศมันฝนจะตกอยู่เลย
ไปรีบไปก่อนทุกคนเดี๋ยวขอตัวเดินทางไปที่ห้างแค่น้องตั้มก่อนนะ ฝนตกเดี๋ยวเราจะเปียกกันก่อน ไป โอเค จะถึงแล้วครับทุกคน
ว่าเดินมาได้ ใกล้ถึงแค่น้องตั้มแต่ว่าไม่เจอวี่แววหรือว่า ความผิดปกติที่น้องตั้มบอกนะ เราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรือว่าจะเป็นอย่างที่น้องตั้มบอกหรือเปล่าแต่ให้ดูคลิปของคลิปน้องตั้มอ่ะเจอในคลิปแน่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคน เด็กๆที่เป็นเด็กเนี่ยมาเที่ยวป่าเงี้ย มาหาของป่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่แน่เอ้ยเด็ก เรามีแผนจะไปทางนี้ว่ะ ทำไปในคนป่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไปตกปลาคนป่าด้วยไม้ไผ่ไงแต่ว่า
อาจจะเป็นพรุ่งนี้
เจอไม้ไผ่คนนี้ถึงคนป่าเลย
อืม
เนี่ย
เราจะทำเบ็ด
เพราะว่าตรงบ่อนะมันมีปลาสามารถใช้กินได้แล้วนะ
เพราะคนปลาไม่สามารถใช้หอกโยนได้
ใช่
ก็เลยคิดวิธีคือ ให้เขาได้หากินได้ง่ายขึ้นคือจะใช้เบ็ดตกปลา ในการตกปลา
เฮ้ยเล็กดูดิถึงแล้ว
เราจะหาซื้อให้เขา
โอ้โหน้องตั้ม Amazing
อืม
โล่งเตียงเลยจ้า
ทำบันไดด้วย
มีขั้นบันไดกันลื่นด้วย
อ๋อเอาใบไม้ไปโปะเพิ่ม
เออให้ให้คนน้อยลง
แล้วก็ทีนี้ ทำความสะอาดถากหญ้า
แล้วก็ที่สำคัญคือ
เตียนเลย
น้องตั้มจะเอาพวกพืชผักมาปลูกเหมือนบ้านคนป่าเราอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถให้คนที่แบบเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยอะ ที่ไม่ใช่คนแบบพวกโจรหรือว่าคนที่ไม่ดีนะเป็นคนที่แบบดีๆที่แบบว่า อยากจะหาที่พักที่นอนอย่างเงี้ย
เนี่ย
ชั่วคราวได้นะ
มีขั้นบันไดด้วยไป ไปคนขึ้นห้างกันไปขึ้นแค่กัน
ไม่รู้ว่าคนจะชัวร์ปะ เฮ้ยตั้มทำเตียงทุกคน
อ๋อ
เดินสบายขึ้นเยอะเลยอะ
ไปขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวโยนสับขึ้นไปให้แล้วก็เดินเดินตามไป
คือแม่งถากออกยันหญ้ายันรากอะที่เดา
อืม ปลูกผักกันมั้งปลูกอย่างวะ
ไม่รู้อะ เดินสบายขึ้นเยอะเลย นี่คือที่ก่อไฟนะที่เราตั้มเตรียมไว้
อืม
ในคลิปนะ
อืม
คุณเป็นที่ก่อไฟ
มาให้ลองก่อไฟเยอะยุงเยอะ
จะติดว่ะฟืนเปียกหมดเลย
ลองดู
มาขึ้นมาก่อน
โอเค
เฮ้ยต้องหาอะไรมากกว่าตรงนี้ เยอะมากเลย
ตัดใบไม้ไง
อืม
พี่บอกเลย
คนโอเคนะ
โอ้ดูดู ข้ามบันได
เริ่มสบายขึ้นเนาะ
โล่งขึ้นเราสบายตามากเตียนเลยอะ โอเคเดี๋ยว
อ่า
ผมจะจุดไฟ
จะก่อไฟใช่ไหมถ้ายุงยุงเยอะมากทุกคน
เยอะมากเดี๋ยวหาใบไม้มาปักตรงนี้นะ
มีในกระเป๋า วางก็พอมากเลยแล้วเออ ทำไมเงียบจังวะ
ไม่มาช่วยตั้มหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาช่วย แต่ใบไม้ให้น้ำกวาดนะ
อืม เราหาตัดใบไม้อะ มากวาดพื้นทำ วันนี้เงียบจังวะไม่มีวี่แววว่าจะมีเสียงคนอะไรมาเลยเลย
หรือว่าตั้มจัดการไปหรอตั้มไม่รู้ตัวทันปะ อยู่ไปหาพื้นจุดไฟก่อน
กิ่งไผ่เล็กๆเนี่ยเอามาซับๆเนี่ย
เออ
เดี๋ยวต้องเอาไม้กวาดไปให้คนป่าอีก
เออ
เอาไม้กวาดบ้านเขา
ของที่เราใช้
ก็คือ วันนี้เรามี
ไม้กวาดไม้
จุดมุ่งหมายคือ มาดูให้น้องตั้มว่าจะมีใครมาอีกไหมถ้าน้องตั้มมาที่น้องตั้มเคยมาเจอใช่ป่ะ
น้องฝากพวกเรามาดูด้วย
น้องตั้มฝากเรามาดูก็คือนี่คือจุดจุดจุดหมายที่เราจะมาดูคือมาดูว่าจะมีใครมาวุ่นวายตั้มที่แค่อีกไหมถ้าเป็นคนทั่วไปน้องตั้มบอกไม่เป็นไรเขาจะมาอยู่ หรือว่าแค่จะมาพักชั่วคราวน้องตั้มไม่ว่าเป็นคนดีปกตินะ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่คิดว่าเป็นภัยร้ายต่อน้องตั้มอย่างตั้มบอกว่าไม่อยากให้อยู่ เป็นภัยร้ายคนอื่นเงี้ย ไม่กวาดแขวนไปทุกคน อ้อ ดูเตรียมไฟแช็กอะไรให้ โอเคทุกคนจะขอเตรียมที่เตรียมทางแล้วก็ขอก่อไฟก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวพบกันอีกทีตอนที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกคน พี่เมฆดิ
นะ
มองว่า ยุงจะน้อยลงนะแล้วก่อไฟแล้ว
ยุงเยอะมากทุกคนฝนตกเนี่ย ไม่ไหวเลย ต้องรีบก่อไฟก่อน
โอเคนะ รอบๆวงตั้มทำเคลียร์โล่งเลยอะให้พี่ดูดิ เตียนเหมือนเป็น พื้นที่ที่แบบว่ามีคนอยู่ประจำอะ เราลุ้นกันนะทุกคนว่าน้องตั้มจะเอาอะไรมาปลูกจะเอาผักแบบไหนจะเอา ถั่วแตงพริกหรือว่าอะไร
เพราะฉะนั้นในป่าเนี้ยควรจะเป็นพวก ฟักทองถั่ว อะไรที่ขึ้นง่ายที่สุดอ่ะ
เพราะว่าพื้นดินตรงนี้ก็ค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะพอๆกับที่เราไปสร้างบ้านให้คนป่านะ
ใช่
ความชื้นพอๆกันเลยทุกคนแต่ว่าต้องดูว่า คุณภาพดินมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าที่ไปปลูกคนป่าคือขึ้นเร็วมากนะถั่วงอกต้นสูงสูงแล้ว บารู้ดีใจมากเลย
อืม
เขาแบบว่าแบบ มีความสุขเราเจอที่ของเขาที่เราทำให้เขาอะ มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะน้องตั้มตอนนั้นที่ตั้มมามาเจอวะแต่พวกกูมาไม่เห็นเจอวะ
อยู่ตรงนั้นเยอะนะ
ดูนี่วิวของกระต๊อบนะทุกคน ควันช่วยจริงนะควันช่วยให้ยุงต่างๆมัน หนีแล้วก็ทำให้มันเมามันมึนได้ทุกคน เราจะนั่งในกระต๊อบกันเพื่อเราดูสถานการณ์เราดูจุดที่มันผิดปกติหรือว่าไงจะคอยอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามที่ชมอยู่อะ ไปดูพร้อมกันทุกคนนะไม่ให้พลาดเลย ไปติดละ อยู่ใกล้ไฟปลอดภัยพี่บอกเลย อื้อหือที่ควันก็เยอะเกิน มันกองใหญ่มากนะ ดูเป็นที่ จับตามองพวกเดินบงเดินป่าเงี้ยเห็นคงควันฟงควันไฟที่เป็นพวกทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเคทุกคนไปติดละเดี๋ยวไปนั่งในกระต๊อบกันเลยไป
ที่จะให้หน่อย
อืม
คน
เย็นมาเลย
เย็น สบาย อยู่ใต้ใบไม้มันเย็นแล้ว
อืม นั่งรอดูสถานการณ์กัน
ดูว่าจะมีตัวอะไรวิ่งมา
ถ่ายไหม
อืม
โอ้ยุงหายหมดเลยอะทุกคน
ไม่มียุงเลย
นอนได้สบายนะทุกคนถ้านอนอ่ะ ไม่ต้องผูกเปลก็ได้นะเอาคานนี้กับข้างนี้ เสาต้นไม้เนี่ยน่าแข็งอยู่ เปลสบายเลยอ่ะ ฮ่าเงียบจังเฮ้ย มาซิกไม่เอามา อืม เอาไปยิงที่มันก้ามอไซค์ไม่เอาลงมา งานเข้าแล้ว ฝนตกเหรอ
ตกไม่เป็นไรมีใต้หลังคา มาช่วยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวจะหลังอ่ะ ผมเจอวิพัน
น้องสิ ลมพัดเย็นมากพี่พี่ ก็ถ้าไม่มีอะไรเลยว่าทุกอย่างปกติผมก็เดินทางกลับมัน เฮ้ย
พวกพวก
แต่กล้องดิ ใครวะ
เพื่ออะไร
พี่
เกมึงโตมึงโต
พี่เจอดีแล้วเจอดีแล้ว
ผมจุดไหนอย่าเพิ่งขึ้นมายาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้โจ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 
อย่าทางกี้ทางกี้
เอาแล้วเอาหน่อยแล้ว เอาหน่อยแล้วเอาหน่อยแล้ว
เยอะเยอะบ้าเยอะบ้ากระเพรา เกนั่นแหละอย่าเปียเอ
เท่าไหร่
เกลงเยอะ
เท่าไหร่
ลู เกลงเยอะ
เพื่ออะไรกี่ลองเนี่ยนะ
ใครวะเลย
เก จะพูดเชื่อมั้ย
ทุกผู้เชิญไหนคนลุงเขาบอกมีคนแก่ไล่ออกมา
ลูนะ
แล้วโอ้โห
เท่าไหร่ชูชอบสุดช่องอะไร
อ่ะจูที่ช่างโก
ใครวะ เพราะว่า
ที่ช่างโก
จะบอกว่าไปเรียนสมิงอะไร
อืมที่ช่างโก
ตัวสมิงไล่มาเหรอ
ไอคนที่คุมหัวมันบอก
เออเออโอลูอ่ะ
ทุกคนพี่คนนี้บอกว่าเขาหนีชายคนหนึ่งคุมหัวมา คุมเดี๋ยวนี้กี้
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาลุง
อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเพิ่ง
ยังกี้ อย่าไปใช้ไปไหน
มันเกยาว
พวกเราเดี๋ยวด้วยมีเหรอ
น้องบอกสามีเอาเยอะนะ
มันเกยาว
อย่าไปใช้จุดไอ้ข้าจุดเดี๋ยวทางกี้
เออโจ้โจ้เดี๋ยวด้วยมีเหรอ
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยว
อย่าด้วยอย่ามาด้วย
เราเอาไปใช้ข้าจุดอยู่นะทุกคนนะ
โยโย
เออยายเขาไม่ให้สมิงยาย
โยเก โอเค
เออเออเออขึ้นมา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 
สามีก็
ตั้งตั้งตั้ง
กินทั้งเรากินทั้งเรา
ลองลองสามีก็
ตั้งตั้ง
你给什么呀？
ฮะ
你给什么呀？
โอเคเอ
你给什么ฉี่เสียอ่ะ
ตั้งตั้ง
อยู่สามีเอ
คนผมถามว่าเป็นโจรหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้เป็นโจรเขาหนีมา
เสียงเอาไม่กล้าเสียงกูพกอาวุธเลยนะ
หนีเขาเรียกว่านี่ไอ ไอไอสมิงหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าเจอมันคุมหน้าผ้าผ้าแบบลายๆแดงๆอ่ะ
เล็กคือไว้
คุมหน้ามัน
เราเล่น กูไม่ไว้ใจ
สามีเอ
สมัยเนอะเอ้ยด้วย ด้วยมาเลยไอ้ชั่วไม่ใช่นะ จะพึ่ง ชิโน่กู
อ่ะอ่ะ
เดินเดินแล้วเลยแต่ถามก่อน
เดี๋ยวลูลู
เอามาสักแลเอามาหน่อยอ่ะ
ไปดูเลย ไปดูเลย
อ่ะมันอ่ะมันอยู่อยู่ใจตลาดอยู่สามีเออยู่มาบ้า
มันทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่กลัวทุกคน
อยู่คุย
มันทำไมอ่ะ
ไม่กลัวไฟแช็กอะ
มาบ้าอยู่คุย
ไม่กลัวไฟแบบว่าเป็นคนปกติ เอ๊ะ
แต่กลัวเราว่าเป็นโจร
โอเคอ่ะ
โอเค
แต่ถ้าเป็นโจรมันคงไม่กล้าขึ้นมา
หิวน้ำเปล่าหิวน้ำเปล่า
สามีเอ
ให้เราช่วยเหลืออย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเขาเอาเอาเกียเอาเกียลองเหนอ
โอเคลองอยู่อยู่ใจตลาด
เพดูเลยเพดูเลย
แล้วดูละ
ทุกคน
ตามมันตามมาอยู่เหรอ
เนี่ยคนนี้ไอพี่คนนี้บอกว่าเขาเจอ เป็น ที่บอกอะเป็นสมิงแล้วก็โพกหน้าโพกหัวผ้าลายแดงตามมา แต่เขาอะหนีมาก่อนเพราะว่าเหมือนกับว่าจะเข้ามาทำร้ายเขา
กลัววะ ไม่อ่ะ
ลูลูลู
ไหน
ลูลู
จะหลอนบ่ไหน เฮ้ย
มมโคนะโอ้ลูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดไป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  ครูมันหนีครูมันหนีพ้นกลัวเสียงดัง
เขาเลยเขาเลย
เออ อะไรคนละ
ลู
เออเมื่อกี้มมโคนะอยู่ได้ลู เส้นลองสมัยกันละ
ทำไมอ่ะตัวดูอ่ะ
ตัวดูก็
หนีไปมั้งเนี่ยอยากว่ามันตามมันตามพี่คนนี้มาใช่ป่ะมาเจอเราปุ๊บมันก็ถอยไปเลย
ลองลองคุยก่อนเลยคุยดูเลยโจ
แล้วดูละ
ตัวเดียวเขาบอกตัวเดียวตามมา
ก็มีแค่ตัวเดียวไอ้สมิงแกไอ้สมิงอะ
แล้วกูเคยจำมันมาสองพ่อลูกจำได้ป่ะใส่ชุดนั้นเลย
นั่นคือมันสร้างเรื่องมันไม่รู้ไอ้ตัวนั้นเป็นใครเด็กไปเอาเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้ โอเทบอลโอเทโอเทชี
สวิตเตอร์
อืม
อยู่น้ำคนอยู่น้ำเขาหนีมาทุกคนเราก็ช่วยเหลือเขาได้ถ้าเขาเขาเขา
แล้วตัวเขาอุ่นปกติไม่เย็นไม่อะไรนะ อุ่นปกตินะ
เสียงอะไรวะกบแกบกแกบอย่าจุดนั่งดิ
อยู่แล้ว
จุดดิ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 
อยู่แล้วที่บอกแล้วเฮ้ย
เสียงอะไรมันมีคนกำลังเดิน
มาสัตว์มึงเข้ามา มึงเข้ามา
ดูกัน
ไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ทำไมโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ 你就ไม่ทำไม
No no โอ้ชะอังนะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาทำมาของกินเลย
sợ bui mi cỡ để để trai nó giờ quay chỗ lao đó.
ที่เขาบอกเขาเข้ามาเพียบเลยแต่ว่าเขาเจอพวกเขาหนีทุกอย่างเอาทุกอย่างที่เราที่เขาเลย
แสดงว่าเขาไปหาของป่า
แล้วคือเจอมาแล้วก็
ชาวบ้าน หาของป่าหาของกิน
ดูเจ๊นะ
เออชื่อว่า
ไปเจอไอ้คนไอ้สมิงอ่ะพวกหน้าน่ะมันก็เขาก็เลยทิ้งทุกอย่างเลยไปคนเดียวด้วย
ชื่อดู
หน้าเขาอยู่ยังไม่แก่นะอยู่แบบหนุ่มๆนะ มันเอาน้ำหมดน้ำพุน้ำหมดอะไรอ่ะ
อยู่โอเอ
อะไรอยู่ไม่ชอบดิ
อยู่ไม่ฟัง
เฮ้ยเชื่อใช่ไหม
อืม
เขาไม่แก่มากเนาะ
ยังไม่แก่นะทุกคนยังไม่แก่นะ
เฮ้ยเชื่อแต่เนาะ มันมูเดี๋ยวพวกหมอแล้วไง
โอเอ
อ๋ออยู่คนเดียวยังไม่มีไม่มีครอบครัว เขาเจอพวกคนรีบหนีเขารู้ว่ามันไม่ใช่คนปกติเขารู้ว่าอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามองไม่เห็นหน้าเห็นแค่ผ้าโพกหน้าเล็ก
อ่ะ again อ่ะ
อืม
เห็นผ้าโพกหัวไว้ใช่ไหมแล้วก็เจอแกปุ๊บเหมือนไม่ไม่วิจาวิ่งปรีเข้ามาแกแกทิ้งของทุกอย่างแล้วก็วิ่งเอาตัวรอดก่อน สะพายย่ามที่เป็นกระสอบอะ
อืม
ทิ้งหมดเลยผักเผือกที่แกหาได้พวกลูกเนียงอะลูกเนียงป่าจะไปขายทิ้งหมดเลย บอกเงี้ย
มันเริ่มไร้น่ากลัวนะแบบทำอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ไม่มีแบบ
ชาวบุญ
โอกาสเข้าป่านะ
โอโซ่โอโซ่โอโซ่ทุบอะไรมอนโซ่โอโซ่โอโซ่จ่าทุบอะไร
ชาว จะจะม่วงขี้นะ
ตอนนี้เพราะอะไร
จ่าทุบอะไรจ่าดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะที่ก็เดี๋ยว
จ่าจ่าโซ่ทุบอะไร
จ้าบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่าอ่ะ
เออ เงียบไปแล้วเงียบแล้ว
เดี๋ยวอะไรกว่า
เงียบไปแล้ว
จอ
อยู่ไกลโบวี่
บุบี แล้วนะตะว่างนะแล้วคนในหมู่บ้านนี่แต่พวกกูไม่เคยไปบ้านเขา
ไงล่ะ
โหใครไปดูหมดหมู่บ้านคนกันเยอะแยะ
อยู่ไกลโอโบวี่
บางคนเขาบางคนเขาพวกกูไม่เคยเจอหน้าเขาบางคน
อยู่ในป่า
ย้ายจากหมู่บ้านอื่นมาเงี้ยเอออยู่ในป่าออกมาบางคนย้ายจากหมู่บ้านอื่นมาก็มี แล้วก็
นะเอามีอ่ะเอามีอ่ะ
ถ้าเวงเมีย
กินข้าวยัง
อยู่สวีล่ะ
จอเนนนรีมาก่อนเนเนี่ยเคยเจออันเนาะแกที่กูคนป่าคนป่าเนาะแล้วมันก่อนนะเดี๋ยวไม่ช่วยอ่ะ
สวี เด้อเอ
แต่ว่าคนป่าอยู่ด้วยพอสมควรนะแล้วก็
อืม
แต่ว่าเรามั่นใจได้ที่เขาเราให้คนป่าอยู่อ่ะปลอดภัยนะ
อืม
อืมแล้วโจนรีมาก่อนเราเราทำเนี่ยทำที่กูทำเนาะเออเผื่อคนป่าโอ้นะ
โลโก
โอ้โอ้ได้ไม่เคยเจอเลย จะบอกว่า
อืม
ตอนเนี้ยที่
ไอ้โยกอันนั้นเลยฟองฟอง
เสียงอะไร
เนี่ย
ปีนมา
เสียงอะไรอ่ะ
แป๊ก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  เล็ดแม่งเหรอมั้ง ออกมาดิวะ
โอ้คนละโอ้คนละ
อย่าจุดนั้นหนึ่ง อย่าจุด ทำเสียงดังให้มันกลัว มันยังไม่กล้าเข้ามา มาไอ้สัตว์มา มา โอ้ยนก ถึงนกถึงนก เดี๋ยวมันถ่ายยากับมันถ่ายเท่าเศร้าเนอะถ่ายแบบละ
อยู่มาไทยแล้ว
ทุกคนจะไปส่งเขาด้วยทุกคน
เราบอกว่ากลับยานกลับพร้อมกันเราไปส่งด้วย
ว่าทำไมว่าทำไมต้องโอ้ยกันเนี่ยโอ้ยขี่โยโยเราโอ้ยบอยโยโยขี่ใส่ดอสวะบอกทำไม
那不我回来，
บอกแล้วไปยังคนนะ
我在
ไม่ยาวนั่นถึงแต่ว่าไม่อะ
没了，
เออใช่ใช่เล็กไปเข้าหมู่บ้านก่อนเล็ก
那那个给我回来，
แล้วกูแล้วมึงเดี๋ยวเดินน้ำเดินคุ้มหลังนะ
เดี๋ยวกูสังเกตอยู่ว่ามันอยู่ไหน
แต่ว่า อย่าอย่าอย่าห่างกันอย่าห่างกัน
那那给不那了，那给工作。
你这有一个梦个朋友，呃，อยู่กันคู่เย่
那刚哭了นะ
เย่เออเย่สู้กันคู่
那就
เหมาะใต้ได้อยู่ ของเย่แกอยู่นะเนอเต้ย
เราบอกว่าเป็นพื้นที่ของเพื่อนเราเพื่อนเราทำไว้
ไม่รู้ละ ถ้ามาไม่ทันเขาไม่รอดบอกเลย
เขาหนีมาแบบว่าอันนี้มากเลยนะทิ้งข้าวทิ้งถุงคุงถุงข้าวมาเลย
ใช่กูวิ่งหน้าตึงมั่นใจเป็นพวกกูบ่ใช่วิ่งเข้ามาหาพวกกูเลยกูว่าเขาจะน่าจะตกใจแบบแรกเพราะว่าคิดว่ากูใช่คนหรือเปล่า
ใช่
ว่าทำไมอย่าเกี่ยวกับพวกกี่ก็
就
เดี๋ยวนาบอกทั้งเขากูนี่ว่าทำไม
那不刚好过来，
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตกุนี่แหละ
有谁呀？
ไป
ไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ไปไปไป คว้าเดินทางคว้า
พา
ไปละไปละไปละ
พาพี่เขากลับด้วยกลับพร้อมเราแล้วก็จะป้องกันอันตรายไปด้วย
ไปโชว์ของเรา ของเรา
เบาเบานะโจโจโจดูพี่ ชมเนื้อชมเนื้อรู้ ไม่ใช่เหรอวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เก็บของเก็บของ ได้อันนี้ทิ้งป่ะเดี๋ยวตั้มเดี๋ยวตั้มเอาเอาไว้ปลูกปลูกอะไรหรือเปล่า
จุดได้จุดได้อย่าไปจุดไฟ
โอ้นั่นแหละเนี่ยไฟโชว์ของไฟอยู่บ้าน
คว้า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  อย่าเพิ่งรีบไปรอกันก่อน
อยู่สามีอยู่สามี
มันก็ตายหรอก
อยู่สามี
มันกลัวมันก็รอดิอย่าเพิ่งรีบไปรอนี่ก่อน
ไปไปไป
อยู่
ร้อนที่ไหนเลย
ที่ยาเออยู่ที่ยาเอนึกใครนั่นแหละ
โอ้กูแล้วกูแล้ว
ไปพี่เดี๋ยวเราไปส่ง
อยู่ดังของกู
ไปส่งพี่เขาด้วยทุกคน
ที่ยาเอ
อยู่โอซาโก้อยู่ตรงกลาง
โอ้สก็
เฮ้ยคุมทายนะ
เออนี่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 
เนื้อโอเซนาเอ
โอเอโอเบอร์แล้ว
เนื้อเซนาเนาะเนื้อตีเลีย
ไป